และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
เนี่ยยูเขามาจอดแล้วยูไม่ออก
ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ SugarWalker นะครับใน EP นี้นะครับ เราจะมาเที่ยวที่ภูเก็ตกัน แต่ระหว่างทางนี้เราแวะมาที่ ชายหาด ไม้ขาวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่สวยมากเลยครับ นี่เป็นผู้ร่วมเดินทางกับเรานะครับให้ชายอินบ๊ายบาย อันนี้ครอบครัวผมครับ ก็อยากไปเห็น เครื่องบิน landing ใกล้ๆก็เลยเดินเข้าไปหน่อยเพราะว่าเราไม่สามารถไปจอดรถใกล้สนามบินได้ครับมันจะมีจุดจอดรถอยู่แต่ว่าต้องเดินไปก็ผมว่าเดินไปก็ประมาณสัก10 นาทีได้ อันนี้เราใช้บริการที่วินนะครับจะพาเราไปที่ชายหาดประมาณกิโลกว่าๆขึ้นเลย
ไป รถเข็นใช่ไหมไม่ใช่
<laughs> ว่าจะเดินไม่เอาละเด็กเขางอแงแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูเครื่องบินกันครับวันนี้คึกคักมากเลย
เครื่องจะลงนะครับ
เครื่องจะลงแล้วเครื่องจะลงแล้ว เครื่องจะลงแล้วครับเครื่องจะลงแล้ว นี่เป็นห้องพักของอีนครับพาไปดูหน่อยครับ
วันนี้เราอยู่บนจานเหรอ
ไปว่ายน้ำมาสนุกไหมครับ โอ้สนุกมากเลยเดี๋ยวนี้เรากำลังจะไปกินร้านอาหารร้านดังร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวระหว่างทางจะบอกแล้วกันว่าชื่อร้านอะไรนะครับใกล้ๆนี่เองเป็นร้านยอดฮิตที่จังหวัด เนี่ยครับพังงาเขาหลักถึงแล้วครับครัวหลวงเทนนี่ครับอ๋อเรามาถึงตั้งแต่รอบ 5 โมงเย็นเลยใช่ไหมครับครัวเปิด2รอบ ตามนี้เลยแล้วก็หยุดตามวันนี้ เนื้อหอยไข่เจียว ปลากระพงทอดขมิ้น นี่ก็ปลากระพง ค่าตั๋วคนละ50 บาทนะครับ ก็นี่เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นไปที่เขานางชีใช่ไหมครับอิน ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่จุดนะครับชมวิว นี่ครับอันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับที่มาถึงในวันนี้นะครับเสม็ดเขานางชี นี่ครับสวยมากๆเลย เดินทางง่ายครับแล้วก็ สะดวกแล้วจริงๆถ้าใครอยากจะไปขึ้นเรือไปชมก่อนเขาก็จะมี จุดบริการให้เราไปนะครับ
ฮัลโหล สวยมากค่ะ
เราก็จะมาเที่ยวที่ อำเภอเมืองนะครับ ในตัวเมืองภูเก็ตนั่นเอง น้องอีนจะนำเที่ยวนะครับเนื้อไหมครับ
กระตุ้ม
ร้อน
คิว
นี่คุณกดอยู่แล้วเนี่ย แชะ